สวัสดีครับ ช่างขวัญครับผม วันนี้ก็มาส่งโต๊ะสนุกเกอร์นะครับ เอ่อห้าคูณสิบฟุต ตัวนี้โต๊ะใหม่นะครับ พื้นหินชนวนนอก ตัวนี้ลูกค้าตัวนี้เป็นโต๊ะใหม่ทรงเลเล่ นี่ สีเงินครับ ตัวนี้ลูกค้า request สีเงินเพราะสีทองเยอะแล้ว ดูสวย นี่ อ่ะ มาดูรอบๆไปก่อน ตัวนี้วันนี้เราก็มาติดตั้งอยู่ที่อู่ทองนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นโต๊ะขนาดโต๊ะใหม่ขนาดห้าคูณสิบฟุต นี่อุปกรณ์แล้วก็มีลูกสนุกเกอร์ แปด เอ นะครับหนึ่งชุด แล้วก็ผีลาย อ่าผ้าคลุม แปรงปัด ชอล์กหนึ่งโหล สามเหลี่ยม ครบเซตครับ ไม้เลส ถ้าเป็นหินชนวนนอกเนี่ยไม้เลสเราจะให้เป็นหัวทองเหลืองนะครับ นี่ก็ไม้คิว แล้วก็ นี่ ไม้คิวพร้อมราวคิว ไม้คิวทั้งหมดเราให้หกด้ามนะครับ แล้วก็โคมไฟตัวนี้เป็นเซตของหินชนวนนอกจะ โคมไฟสี่ดวง ตัวนี้เอ่อ ซื้อไว้เล่นเองนะครับผม ให้ลูกชายซ้อม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเรียกลูกชายมาก่อน ลูกชายเขาชอบเล่นสนุกมากเลย มาเร็ว มานี่เร็ว มานี่มาหาพี่เนี่ยเอามาหานะ นี่ชอบชอบแทงนุกไหม
ชอบครับ
ชอบเหรอ แล้วโต๊ะนี้สวยไหมโต๊ะสวยไหม
สวยครับ
สวยไหมอ่ะดูดิ เดี๋ยวลองแทงให้ดูหน่อยได้ไหมโอเค เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวให้น้องแทงให้ดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช่ใช่อ่ะฝึกฝึกจากไหน ฝึกจากไหน
YouTube ครับ
อ๋อ ฝึกจาก YouTube ใช่ไหมอ๋อ เรียนเอง
ใช่ครับ
อ๋อ ไม่ได้ไปเรียนจากที่ไหนใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค อ่ะ เดี๋ยวลองแทง เดี๋ยวลองแทง เดี๋ยวรอดูน้องแทงนะครับ ผมก็ยังไม่เห็นฝีมือครับ ดีแล้ว เด็กจะได้ไม่ชอบเล่นสนุก อ่ะ ถือเลยลูก อ้าว แทงเลย แทงเลย เฮ้ย <laughs> เอาใหม่ อันนี้ลองชิ่งใช่ไหมเออ ลองชิ่ง ลองชิ่งอยู่ ลองชิ่งครับ เออ ไป อ่ะ เดี๋ยวเล่นกับน้าก็ได้ แทงกับน้านะ แทงกับน้ามา ฮะ กินหรอก อ่ะน้านะ
ได้ข่าวว่าโต๊ะเก่าแน่นน่าดู โต๊ะเก่า
เช็ดได้ไหม
เช็ด ไม่เช็ดไม่เช็ด
ไม่เช็ดไม่เช็ด
ตัวน้องยัง ตัวตัวตัวน้องยังไม่สูงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเขาพ่อคุณพ่อเขาจะซื้อรองเท้าให้ใส่ มานี่ลูกนี้ลูกจอ ไม่เล็ดนะไม่เล็ดไหมไม่เล็ดไหม แทงได้ไหม ไม่ไม่เล็ดไม่เล็ดไม่เล็ด ไม่เล็ดไม่เล็ดเออไม่เล็ดไม่เล็ดมีนี่ใช้ไม่เล็ดเออ แทงให้ลงหน่อยแทงสักลงสักลูก แทงเลย อืมของมันยังใหม่อยู่อย่างนี้แหละ
ชอบชอบคืนนี้ทั้งคืน
อนาคตทีมชาติ ใช่ไหม
ตัวตัวอะไรครับตัวยืนสุพรรณ
ตัวยืนสุพรรณ
อันนี้ตัวยั่วตัวยืนสุพรรณไปก่อน อีกไม่กี่ปีก็เป็นตัวยืนของสุพรรณแล้ว
ช่วยล่ะ
ถอยหลังเลยแม่ เดี๋ยวให้น้าสอนจับคิว
เน่ไปแล้วครับ กินอะไร ชมพู น้องตัวยังไม่สูงนะครับต้องใส่รองเท้านิดนึงให้สูงกว่าหน่อยถึงจะตั้งได้นะ แขนยังแกว่งอยู่ กี่ขวบแล้วเนี่ย
สิบสิบเก้าเก้าขวบ
เก้าขวบ มันน้าเลย น้าก็เล่นตอนแปดขวบ เดี๋ยวยังไงท่านใดสนใจโต๊ะสนุกเกอร์มือหนึ่งมือสองหรือจะซ่อมโต๊ะสนุกเกอร์เปลี่ยนผ้าเปลี่ยนยางขนย้ายติดตั้งทุกอย่างเปลี่ยนพื้นจากพื้นหินปูนเป็นพื้นหินแกรนิตติดต่อมาได้เลยครับฝากทุกคนติดตามด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับช่างขวัญครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณลูกค้าสุพรรณด้วยอ่ะนี่น้องคอยดูไว้นะครับอนาคต ทีมชาติชอบสนุกมากเลยครับโต๊ะยังไม่เสร็จเลยเนี่ยเล่นแล้ว ขอบคุณลูกค้าเอ่ออำเภออู่ทองสุพรรณบุรีด้วยนะครับผม เดี๋ยวพบกันใหม่ครับผมตัวต่อไปครับ เฮ้ยลงแล้ว สวยงามเหลือง
ไอ้อ้วน
<laughs> เยี่ยม สวยสกรูสวยสวยตรงนี้กินเหลืองทีเบิ้ลเลยลูก
เข้าไปดิยูทูบเบอร์นี่ ไปดิเข้าไป เข้าไปเร็ว เข้าไปติดเข้าไป
เฮ้ยแรงลงนะเนี่ย
ไปดิ
โอ้โหโอเค ไป
แอบอยู่เขาใหญ่
บ๊ายบาย